ทักทายพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง สุหมองสุวรรณ มื้อนี้ บ่าวไทบ้านก็มา ใส่เบ็ดปลา นี่พี่น้อง ใส่เบ็ดปลา มารอธงพี่น้องมารอธง เบิ่งพ่อใหญ่มาใส่เบ็ด โอ้ยยังนอดึงนอ อ้าวหลุดซ้ำพี่น้องเอ้ย หลุดซ้ำ อ้าวหลุดอีกแล้ว ปลาเข็งหน่อย เบิ่งพ่อใหญ่เพิ่นกำลังใส่เบ็ด ใส่เบ็ดปลาน้ำมันหน้าน้ำปลาเขา โอ้ยของแท้ตัวนี้ นี่มึงแน่พี่น้อง แม่ขี้กระเดียน เขากำลังมาบ่นี่
เจ้าหยา มันเปิ้นเขา เปิ้นเขาก็บ่ขุดเนี่ย ไอ้ต้นที่บอกเนี่ย
ใส่ห่างหลาย วิธี
ไปตามของเขา ต้องบ่ได้ดึงเนี่ย ใส่ของใหม่ก็ดึงหญ้าเด้ เท้าหญ้าออก
นี่อย่างขั้นนี้ก็ตัด
ทั้งหน้า
อืม
คนนั่งเฝ้ายังจะขาดไป
ครับสองหลังสามหลังอะไรหันมันอันนี้ มันหลุด ไปเข่ง เก่งมันแหบ
ตัวเข็งนี่เนาะ
อืม
ตัวใหญ่ ตัวคือ